ตามหาขนุนทองพลอยปลูกง่ายขายคล่อง
สวัสดีครับ ผมหนุ่มเกตุพลอยฟาร์มหนุ่มเกตุพลอยนะฮะเจ้าของเกตุพลอยฟาร์มนะครับความโดดเด่นเนื้อจะแข็งนะครับ เนื้อแข็งแล้ว ค่าเอทิลีนมันต่ำ จะไม่ทำให้กลิ่นเปรี้ยว มันเหมาะกับการเดินทางไป ต่างประเทศเดินทางไกลนะฮะ แล้วก็เหมาะกับการที่เก็บไว้หลายๆวัน รวมถึงการยืดอายุด้วย อายุการปลูก เริ่มต้นจากการปลูกนะครับ ดูแลดีๆ อายุอยู่ประมาณที่ 16-17 เดือน จะให้เริ่มให้ผลผลิตนะครับ ครับ
ปลูกกี่ปี
2 ปีครับ 2 ปีกำลังดี
2 ปี 2 ปี
ขึ้นอยู่กับผู้ดูแลด้วยนะครับ จะนำเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ เกี่ยวกับนวัตกรรม นวัตกรรมคือเกี่ยวกับเรื่องธาตุอาหารนะฮะทีนี้เราจะช่วยมา สร้างขยายผลนะครับ เพราะว่าขนุนตัวนี้ ผลเขาจะโตนะครับ1 ไร่ถ้าของผมเองนะฮะ จะปลูก100 ต้นบนเขานะฮะ ผมปลูกระยะชิดเพื่อคุมความชื้นสัมผัส เพราะระยะชิดเนี่ยผมเคยปลูกมาเมื่อสมัยประมาณ20 กว่าปีที่แล้ว ก็ให้ผลผลิตเหมือนเดิมต่อต้นนะครับ ยกตัวอย่างต้นนี้แล้วกันนะครับ อายุที่3 ปีกว่านะครับ เราก็จะไว้อยู่ประมาณ7 ถึง 8 ลูก ต่อครั้งนะครับ ลูกหนึ่งก็เฉลี่ยอยู่ มี25 โล 30 โล 40 โล 50 โล ไร่หนึ่งเราจะปลูกอยู่ อันนี้อยู่60 ต้นครับ ต่อไร่ เริ่มผสมเกสรนะฮะคือจากผลเล็กๆเล็กคนนี้นะที่จากผสมเกสรนะครับ จะผสมเกสรนะเพศเมียนะฮะจะผสมเกสรแล้วอยู่ประมาณ ถ้าผมทำผมเองก็อยู่ประมาณ110 วัน ครับ คร่าวๆประมาณ110 วัน การมองตลาดของผมนะครับ ต้องด้วยคุณภาพของขนุนก่อนนะครับ เป็นหลักนะฮะ คุณภาพของขนุนเราเนื้อแห้ง เราก็สามารถเดินทางได้ไกล การสูญเสียของปลายทางจะลดน้อยลงมา ปริมาณเรายังไม่พอเรากำลังขยับขยายเรื่องของการทำลงแพ็กเกจนะฮะเพื่อจะกระจาย ในประเทศ ครับ เดิมทีเราเคยส่งไป ทางฮ่องกงอะไรอยู่แล้ว ครับ แต่ตอนนี้เราหยุดส่งเพราะว่า ด้วยจำนวนยังไม่เยอะผลผลิตยังไม่เยอะแล้วก็เรื่องของกำลังปรับปรุงเรื่องของคุณภาพครับกับผู้ร่วมปลูกอยู่ครับ เราจะเน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลัก ตอนนี้แนวโน้มนะครับ จะเน้นเรื่องของคุณภาพก่อน เราจะมีการขยาย แต่เราจะเน้นผู้ที่ปลูกอยู่แล้ว ให้ขยายนะครับ สวนไหนที่ทำคุณภาพที่ผ่านเกณฑ์ของเรา ด้วยที่มามีมาตรฐานนะเราจะให้ผู้ที่ร่วมปลูกก่อนครั้งแรกขยายออกมา
อันนี้
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเพื่อพยุงให้เกษตรกรไปได้ไปร่วมทางเกษตรกรนะครับ ไม่ ไม่จำกัดนะฮะคือหมายถึงว่า จะพืชใด ๆ ก็ตาม เราควรจะใส่ใจเรื่องของคุณภาพเป็นหลักก่อน